ขอแสดงความดีใจกับเงินดิจิตอล 10,000 บาทด้วยนะคะสำหรับใครที่ปกป้องเพื่อไทยมาตลอดเลย แล้วก็บอกว่าเงินดิจิตอลเนี่ยมันดีนะ มันกระตุ้นเศรษฐกิจนะ แล้วก็ เพื่อไทยอ่ะมันดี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 นะคะ ก็ดีจริงๆแล้วค่ะทักษิณเข้าประเทศแล้ว ยุบพรรคก้าวไกลแล้ว ก็ปลดนายกลงไปซะ ทุกอย่างก็หายไปในกลีบเมฆเป็นไงล่ะคะ ช่วงเวลาที่ผ่านมากับเวลาที่เสียไปประเทศนอกจากไม่ได้อะไรแล้ว ยังเสียหายยับเยินป่นปี้นะคะ ทีนี้คุณคิดเห็นอย่างไรกับ เพื่อไทยกับผู้นำประเทศกับอะไรหลายๆอย่างในบ้านเรา และทุกอย่างคุณว่ามันถูกเตรียมการมาแล้วหรือเปล่าล่ะ เพื่อไทยต้องการที่จะเป็นนายกเพื่อเอาใครบางคนเข้ามาในประเทศแค่นั้นจริงๆหรือเปล่า แต่ใช้มือประชาชนไง เอ๊ะ หรือว่ายังไงอ่ะ คุณคิดเห็นยังไงคะครูก็อยากให้ทุกคนลองแสดงความคิดเห็นเนาะ เพราะประชาชนอย่างเรามีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นต่อนักการเมืองอยู่แล้วค่ะ เพราะนักการเมือง เอาภาษีของทุกคนเป็นค่าแรงของเขา เราเลยมีสิทธิ์ที่จะวิพากษ์วิจารณ์นักการเมืองนะคะ ก็ ไม่มีผิดไม่มีถูกมันมีแต่ผลการกระทำแหละ คุณชอบอะไรคุณก็ได้รับสิ่งนั้น คุณชอบเพื่อไทยวันนี้คุณก็ได้แล้วไงคะว่าเพื่อไทยให้อะไรคุณบ้างอะจริงป่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะชอบใครหรือคุณจะตำหนิใครอะไรก็ตามมันสุดท้ายมันเป็นผลพวงของชีวิตเรา ก็ หลายๆท่านก็หวังที่จะเอาเงินหมื่นนี้มาต่อยอดนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ พึ่งพาตัวเอง องค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบอกว่าตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะฉะนั้นแล้ว การเรียนรู้การสร้างความสามารถจึงจำเป็นที่สุด ช่องครูถึงสอนให้คนสร้างรายได้ด้วยตัวเราเองนะคะ จากความรู้จากการตระหนักรู้ อย่าไปพึ่ง ตาสีตาสาที่ไหนเลยนะคะ โดยเฉพาะนักการเมืองหรือผู้มีอำนาจเนี่ยพึ่งไม่ได้ค่ะ และสิ่งที่จะปกป้องเราได้ดีที่สุดนะครูพูดจริงๆคือ ความรู้ค่ะ ความสามารถค่ะ และก็สื่อค่ะ ถ้าคุณไม่มี3สิ่งนี้กฎหมายอ่ะบางครั้งก็ช่วยคุณไม่ได้นะคะ หลายๆคดีเราไปยื่นเนี่ยลองเป็นคนธรรมดาตำรวจไม่หือไม่อือค่ะ แล้วเราคุณลองเป็นคนที่มีอำนาจหน่อยหนึ่ง ให้คุณกระดิกนิ้วตำรวจก็แทบจะปูพรมมารับใช้คุณละ หลายๆคดีที่เราเห็นในรายการโหนกระแสหรืออะไรหลายๆอย่างนะคะ มันก็บอกเราแหละว่าประเทศเราอ่ะมันถึงจุดที่ทุกคนต้องตื่นรู้ตระหนักรู้ แล้วก็ลุกมาสร้างความสามารถให้กับตัวเองได้แล้วนะคะ ก็ วันนี้เรามีตัวอย่าง ที่ดีในเรื่องของเงินดิจิตอลละ เพราะฉะนั้น อนาคตประเทศไทยจะไปทิศทางไหน มันอยู่ที่ความรู้ของประชาชนอย่างเราที่จะเสพข่าวในทุกๆด้าน อย่าไปเสพข่าวด้านเดียวแล้วไปตัดสินด้านอื่นๆ หรือคนอื่นๆ เพราะฉะนั้นบางทีเราฟังมาแค่ด้านเดียว เรายังไม่รู้เลยที่เราฟังเนี่ย เราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้นใช่ไหมองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าบอกต้องเห็นต้องได้ยิน แล้วก็ต้องได้สัมผัสมันและพิสูจน์มันก่อนนะคะ ถึงจะตัดสินว่ามันเป็นยังไงนะคะเพราะฉะนั้นเราอย่าไปว่าใคร แต่เราพึงรู้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นน่ะมันให้อะไรเรา นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ก็เป็นกำลังใจให้หลายๆท่านที่ตั้งใจที่จะ ได้ 10,000 บาทอะมาต่อทุนนะ มันไม่ได้แล้วก็ไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวรอนายกคนใหม่ว่าเขาจะมีนโยบายอะไรออกมาช่วยประชาชนนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนที่ติดตามช่องนะคะ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวครูจะอ่านคอมเมนต์เลย